วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ห้าสิบสอง และคำอำนวยพรในเดือนแห่งความสมดุล หากทนต่อความเหงาได้ แสดงว่าจิตใจสงบนิ่งได้ หากกั้นความโลภ ปิดสิ่งรบกวน ชั่วชีวิตจักไม่มีกังวล ประโยคนี้หมายถึง ประสาทสัมผัสทั้งหลาย มีความชอบของตัวเอง แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของกิเลส ตาและหูชอบแสง สี เสียง ปากและจมูก ชอบรสชาติดี และกลิ่นหอม หากทำตามความทะยานอยาก ย่อมก่อให้เกิดภัยพิบัติ ดังนั้นต้องทำจิตให้ผ่องใส ลดละกิเลส ปิดประตูแห่งภัยพิบัติ จึงไม่ต้องใช้ชีวิตอย่างเหนื่อยยาก และไม่รู้จุดสิ้นสุด กั้นความโลภ ปิดสิ่งรบกวน คือวิธีการฝึกฝนความสงบ ชั่วชีวิตจักไม่มีกังวล คือประสิทธิผลของความสงบนิ่ง หากชีวิตคนเราไม่มีความสงบ ย่อมไม่อาจพักผ่อน บำรุงรักษาดำรงชีวิต และทำงานให้ดีได้ ใจคือตัวรองรับภูมิปัญญามิติสูง ใจต้องว่างเปล่า จึงจะมีญาณ หากมีอาการหงุดหงิด ไม่สงบนิ่ง มีแต่จะผลาญชีวิตไป ท่ามกลางความร้อนรน กั้นความโลภ ปิดสิ่งรบกวน มิใช่ให้เราปิดกั้นตัวเอง แต่เป็นการเตือนเราว่า จงลดความทะยานอยาก หากในใจมีความทะยานอยาก จะเปรียบเทียบกับผู้อื่น เมื่อควบคุมไม่ได้ก็แย่งชิง เมื่อแย่งชิงไม่ได้จึงเกิดความเครียดแค้น ความเครียดแค้นอันเกิดจากจิตใจไม่สงบ คือมูลรากที่นำพาให้เกิดภัยพิบัติ อันที่จริง การเติมเต็มความทะยานอยาก ล้วนไม่ยั่งยืน ทันทีที่เสพติดจะเลิกได้ยากมาก ความเบื่อหน่ายต่อการฝึกฝนจิต คืออุปสรรคของการฝึกปฏิบัติที่ฟันฝ่าได้ยาก การทนต่อความเหงาได้ ทำงานง่ายๆด้วยความตั้งใจ ทำจนเกิดปิติ แสดงว่าจิตใจสามารถสงบนิ่งได้ นี่คือการเพิ่มพลังแห่งความเชื่อและศรัทธา ความเชื่อคือกฎที่ต้องปฏิบัติตาม ศรัทธาคือทิศทางที่ปรารถนา ผู้ที่มีความเชื่อมั่นและศรัทธา ในใจจึงจะมีพลัง การทำงานจึงมีแรงขับเคลื่อน และประสบความสำเร็จได้ในท้ายที่สุด ดังนั้นจึงเรียกว่า ชั่วชีวิตจักไม่มีกังวล อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่